สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาแนะนำ การตัดต่อวิดีโอด้วยแอป inshot แอปฟรีมีคุณภาพนะครับ ลองดูนะครับวันนี้เราจะเข้ามาที่วิดีโอเหมือนเดิมนะครับเมื่อ3คลิปที่แล้วเนี่ยเราพาไป ตัดต่อคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับจนกระทั่งน่าจะ เริ่มคล่องแล้วนะครับตัดต่อคลิปก็แล้วตัดคลิปก็แล้วแล้วก็การใช้เอฟเฟกต์ระหว่างคลิปก็เรียบร้อยแล้ววันนี้จะพาไป ทดลอง การใส่ตัวอักษรในคลิปนะครับสมมุติว่า เรามีคลิปอยู่แล้ว เช่น มีคลิปอันไหนดีล่ะ เอาคลิปอะไรเอ่ยดอกไม้ไหม ดอกไม้เนอะอันนี้ก็ได้ไหมอันนี้ที่เราทำไว้คราวก่อนโน้นใช่ไหมฮะนี่ลองดูซิ นี่เป็นคลิปที่เราทำไว้ตอนก่อนนะครับ นี่ฮะ ที่เราตัดต่อไว้จาก คลิป EP แรกๆนะครับตัดต่อไว้จาก EP แรกๆทีนี้เมื่อเราต่อแล้วตัดเสร็จเรียบร้อยต้องตัดก่อนนะฮะพอเอาคลิปเข้ามาเราต้องมาเช็คตัดให้เรียบร้อยนะครับอันดับหนึ่งนะครับไล่กันอย่างนี้นะครับ พอเราได้คลิปเข้ามาปั๊บเนี่ย เรียกเอาคลิปเราลงมาวางในไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันดับแรกเราจะต้องตัดนี้ก่อนเลยนะฮะตัดก่อนเมื่อเราตัดคลิปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต่อคลิปโดยใส่เอฟเฟกต์ระหว่างคลิปเข้าไปตรงนี้นะฮะแต่นี่เราต่อเรียบร้อยแล้วมันเป็นคลิปเดียวแล้วนะครับ พอใส่เอฟเฟกต์เรียบร้อยเอฟเฟกต์ระหว่างคลิปเรียบร้อยต่อคลิปเรียบร้อยเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนั้นเป็นหนึ่งขั้นตอนนะฮะแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะบันทึกเนี่ยเมื่อเราต่อคลิปเรียบร้อยตัดอะไรแล้วทุกๆอย่างดีหมดตรงใจเราแล้ว โอเคแล้วเราชอบเราพอใจแล้วก่อนที่เราจะบันทึกทีนี้เราอยากจะใส่ตัวอักษรเพิ่มเติมนะฮะ อยากจะใส่ตัวอักษรเพิ่มเติมทีนี้เดี๋ยวเราจะลองพามาดูนะครับพามาดูตัวนี้ การตัดเราแนะนำไปแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้เราจะแนะนำการใส่ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรนะครับ วิธีการ เราทำคลิปให้เรียบร้อยเรียงให้เรียบร้อยใส่ทุกอย่างให้ครบสมบูรณ์ ก่อนที่เราจะบันทึกให้แตะที่ตัว T นะครับ ตัว T ตัวนี้นะครับแตะปั๊บ มันก็จะขึ้น หน้าต่างแป้นพิมพ์ให้เรา เราก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับ ที่ แป้นพิมพ์ของแต่ละท่านนะฮะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะครับ แป้นพิมพ์ของท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่คีย์บอร์ดในแต่ละเครื่องนะฮะ แต่ของ vivo เนี่ยมันจะใช้วิธีเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนเนี่ยเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะที่เราตั้งไว้ สมมุติว่าเราเลือกภาษาไทยนะครับเลือกภาษาไทยพอแตะเสร็จปั๊บเราจะพิมพ์ว่าอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเราจะพิมพ์ชื่อต้องการชื่อคลิปนี้เราจะใช้ชื่ออะไร หมู่ดอกไม้สวยงามสมมติเอาแค่ง่ายสั้นๆนะครับดอกไม้สวยงามเราก็พิมพ์ไปเลยครับดอกไม้ สวยงาม นะครับแค่นี้ครับพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ พอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก เห็นไหมครับ พอแตะเครื่องหมายถูกปั๊บมันจะลงมานี่เลยเห็นไหมฮะเราก็เอานิ้วแตะนะครับเอานิ้วแตะที่ในบริเวณกรอบสี่เหลี่ยมของตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยนะครับแล้วก็ลากไปลากมาได้เห็นไหมครับ ลากไปลากมาได้จะลากไว้ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เอาข้างล่างมุมนี้ก็ได้ นะครับหรือ เราจะแตะที่ มุมขวาล่างที่เป็นลูกศรนะฮะที่เป็นลูกศรเฉียงเฉียงนะครับแตะค้างไว้เลยแล้วก็ ลากเพื่อขยาย นะแล้วก็ดันขึ้นดันลงเพื่อที่จะหมุนเอียงตัวอักษรตามนิ้วเรานะครับดันขึ้นมันก็จะเอียงเอาท้ายขึ้นถ้าดึงลงมันก็จะเอียงเอา อะไรอ่ะเอาหัว นะเอาหัวของข้อความขึ้น แล้วก็เอาส่วนท้ายของข้อความลงมาข้างล่างนะเอาดอกไม้ขึ้นบนเอาสวยงามลงล่างแต่ถ้าเราดันนิ้วให้ตรงจุดวงกลมสีขาวขึ้นมันก็จะกลายเป็นเอา ส่วนหน้าคำว่าดอกไม้กดลงส่วนท้ายคำว่าสวยงามขึ้นข้างบนแล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็ จะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ดันเข้าดันออกย่อขยายได้หมด โดยใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ สมมุติว่าเราต้องการแค่นี้ เราดันเอียงนิดนึงแล้วก็ดึง นะครับ ดึงให้สวยงามนะฮะดึงให้มันใหญ่พอดีที่เราต้องการ ดึงใหญ่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเวลาเลื่อนไปซ้ายไปขวามันจะมีขีดตรงกลางบอกเห็นไหมครับให้สังเกตขีดตรงกลางนะครับขีดตรงกลางจอตรงนี้นะครับ ขีดตรงกลางจอนะ ดูนะครับแตะค้างไว้ในกรอบตัวหนังสือลากไปลากมาซ้ายขวา มันจะมีขีดบอกกำหนดกึ่งกลางด้านซ้ายขวาให้นะครับกึ่งกลางจอซ้ายขวา ถ้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันจะมีขีดในแนวนอนเห็นไหมครับขีดในแนวนอนแบ่งซีกบนซีกล่างว่าขีดนี้มันอยู่กึ่งกลางแล้วเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับจะเอากึ่งกลางตรงไหนกึ่งกลางจอเลยก็ได้ก็คือซ้ายขวากึ่งกลางบนล่างกึ่งกลางเนี่ยมันจะล็อกไว้กึ่งกลาง นี่นะครับก็ได้หรือเราไม่เอากึ่งกลางเราจะเอาสูงหน่อยก็แล้วแต่เราครับตามใจชอบ โอเคถ้าตามใจชอบอย่างนี้เรียบร้อยเราก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แตะเลยปั๊บแตะเครื่องหมายถูกเรียบร้อย นะเรียบร้อยเลยแถบตัวหนังสือยังเป็นขอบขาว นะฮะขอบขาวแสดงว่ารอให้เราแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงได้ตลอดเวลา แล้วก็มีลูกศรนะครับลูกศร ซ้ายลูกศรขวาตรงนี้มีความหมายว่าให้เรายืด ซ้ายนี่ยืดไม่ได้แล้วเพราะมันสุดแล้วนะครับสุดแล้วนะยืดไม่ได้นะฮะ เนี่ยซ้ายเนี่ยยืดไปไม่ได้แล้วติดแล้วเพราะมันสุดต้นคลิปแล้วครับต้นคลิปมันแค่นี้สุดแค่นี้นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยยืดได้นะครับด้านขวายังยืดไปได้เนี่ยยาวแค่ไหนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เอายาวแค่ไหนก็ได้ครับตัวหนังสือยาวแค่ไหนก็ได้เอาลอง play ดูนะครับปั๊บ ถ้าเรายืดไปยาวตัวหนังสือมันก็จะอยู่ค้างอยู่ บนจอนานค้างอยู่บนคลิปวิดีโอเรานานเห็นไหมครับ ปั๊บพอ สุดขอบตัวหนังสือมันก็จะหายไป ฮะถ้าเราว่าโอ้ยาวไปเราก็เอานิ้วแตะที่ลูกศรด้านนี้เหมือนเดิมนะครับแตะค้างไว้แล้วก็ลากไปทางซ้าย มันก็จะกับหดตัวหนังสือเนี่ยระยะเวลาที่ตัวหนังสือจะแสดงบนจอเนี่ยให้สั้นลง อีกกรณีหนึ่งนะครับ แตะค้างไว้ที่ กรอบตัวหนังสือสีเขียวนะฮะซึ่งไม่มีกรอบขาวแหละสีเขียวแตะค้างไว้ นะฮะแล้วก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับคือเลื่อนตัวหนังสือเลยว่า จะให้ตัวหนังสือหรืออักษรข้อความเนี่ยมันไปโผล่ในช่วงไหนของคลิปสมมติว่าผมเลื่อนมานิดหนึ่งเราเลื่อนมานิดหนึ่ง ปั๊บ ละเลื่อนไปที่ต้นคลิปแล้ว test play เห็นไหมครับ ช่วงแรกเนี่ยตัวหนังขอบตัวหนังสือมันยังไม่ถึงพอเรา play มันก็ยังไม่ขึ้นต้องรอแป๊บหนึ่งขึ้นแล้วพอเข้าขอบเขตตัวหนังสือตัวข้อความก็จะขึ้นบนจอพอสิ้นสุด ข้อความก็จะหายไปนี่นะครับอันนี้คือการใส่ข้อความลงไปใน inshot นะครับ แตะทีนึงแล้วปล่อยก็จะได้กรอบขาว เห็นไหมครับเรามีลูกศรซ้ายในลูกศรซ้ายถ้าเราเปลี่ยนใจเราเลื่อนได้นะครับ เราเลื่อนได้เอ้ยเมื่อกี้นี่มันนานไปเอาไปใกล้ๆขีดหน่อยก็ได้ใกล้ๆหน่อยแค่นี้ได้ไหมได้นะครับแล้วก็ แตะ play เพื่อ test เห็นไหมครับ นะตัวหนังสือสิ้นสุดแล้วปั๊บมันก็จะหายไป เนี่ยนะครับโอเคนะครับ ถ้าเราจะทำตัวหนังสือข้อความที่สองล่ะข้อความที่หนึ่งจบแล้วพอคำว่าดอกไม้สวยจบแล้วเราจะให้มีตัวหนังสืออะไรวิ่งต่อมาอีกมีไหม ถ้ามีเราก็แตะที่ ตัวทีเหมือนเดิมนะครับแตะป้าบเข้าไป เห็นไหมมันก็จะมีหนึ่งก็คืออ้าว มันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับขึ้นมาให้เห็นนะครับเนี่ยฮะเนี่ยแตะปั๊บนะครับแล้วก็จะมีแถบเมื่อกี้แถบที่ให้เราพิมพ์ตรงนี้ครับเนี่ยแตะที่รูปแป้นพิมพ์นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยพอเราแตะไอ้ตัวที่จะเขียน ลากเส้นชี้เนี่ยไอ้ตัวแป้นพิมพ์มันจะหดหายแตะที่แป้นพิมพ์นะครับ แป้นพิมพ์ตัวนี้ถ้ามันหายไปแตะแป้นพิมพ์ปั๊บขึ้นมา มันก็จะมีขอบเห็นไหมครับกระพริบกระพริบ cursor สีเขียวกระพริบกระพริบให้เราพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปในช่องนี้แล้วตัวหนังสือมันก็จะไปโผล่ที่ข้างบนในกรอบข้างบนที่มีกากบาทสีส้ม ทดลองเลยถ้าเราจะพิมพ์คำว่า ชวนชม พิมพ์ไปเลยนะครับ ชวนชม พิมพ์เสร็จแล้วเราแค่นี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ให้พอใช้ตัวชี้มันก็จะหายไปตลอดเลยเอาเป็นว่าเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงกลางจอด้านขวานะครับแตะเครื่องหมายถูกเลยปั๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็แตะพื้นที่ว่างๆทีหนึ่งกรอบสีขาวก็จะหายไปนี่ฮะเห็นไหมครับแตะที่พื้นดำๆนะฮะกรอบสีขาวก็หายไปเราจะแก้ไขข้อความไหนเราแตะข้อความนั้นให้เป็นกรอบสีขาว นะฮะแตะแล้วจะยืดย่อขยายได้หมดนะครับ ยืดย่อขยาย ปรับหมุนเอียง นะจะเอาแนวตั้งเลยก็ได้นะฮะแนวตั้งนะฮะแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับได้หมด แล้วเราขยายแค่นี้นะครับ แล้วเราพอใจแล้วแค่นี้เราถูกใจแล้วเราก็แตะเครื่องหมายถูกนะครับ เครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้นะครับแตะเลยป้าบมาแล้วชวนชม อ้าว ปรากฏว่าแถบไทม์ไลน์ตัวอักษรหายไปทำไงดีไม่ต้องตกใจครับถ้าแถบไทม์ไลน์ตัวอักษรหายให้แตะที่ตัว T เหมือนเดิม ปั๊บมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีไทม์ไลน์คลิปวิดีโออยู่ด้านล่างแล้วก็มีไทม์ไลน์ตัวอักษรข้อความอยู่ด้านบน อ่ะ test play หน่อย ไปแล้วไปแล้วแวบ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 มาแล้วมาแล้วตัดไปแล้วข้อความ2ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะข้อความ2ขึ้นมาแล้วก็หายไปแล้วจะมีข้อความ3 4 5ก็พิมพ์ไปได้เรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดบังเอิญเราอยากจะทำข้อความซ้อนทำไง เราไม่เอาไม่อยากให้ข้อความมันเรียงต่อกันแบบนี้อยากให้ข้อความมันซ้อนกันน่ะเช่นข้อความคำว่าดอกไม้สวยงามเนี่ยพอดอกไม้ขึ้นปั๊บ พอคำว่าดอกไม้ขึ้นปั๊บเนี่ยให้ชวนชมขึ้นมาเลยสมมติประมาณนี้ นะตัวหนังสือให้มาเริ่มที่ตรงแถบสีขาวนี่เลย เส้นสีขาวเนี่ยให้ตัวหนังสือคำว่าชวนชมมันเริ่มเลยทำไงอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็แตะ ตัวทีเหมือนเดิม นะฮะแตะตัวทีปั๊บแล้วพิมพ์เลย ชวนชม ปั๊บเข้าไปมาแล้วเห็นไหมครับแตะที่ว่างๆครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะเอาเพลย์เลย ดอกไม้สวยงามชวนชมขึ้นแล้วนะครับแตะที่คำว่าชวนชมข้างบนนี่เพื่อจะมาการปรับปรุงทำการปรับปรุงแก้ไขเห็นไหมครับ เนี่ยครับหมุนเอียง ย่อขยาย นี่นะฮะได้ที่ยางได้ที่แล้วเราชอบใจแค่ไหนถ้าชอบใจแค่นี้เราก็เอาลากไว้ตรงไหนดีตรงไหนเราชอบเอาตรงนั้นสมมติเอาชอบตรงนี้เอาปล่อย ชอบตรงไหนก็ปล่อยนิ้วนะครับเสร็จเรียบร้อยมาแตะที่พื้นดำๆที่นี่ข้างล่างปั๊บหนึ่งทีหายไปแล้ว test อีกที play ต้องทำไป test ไปนะฮะ ปั๊บ มาแล้วส่วนไอ้ชวนชมอันหลังเนี่ยเราไม่ต้องการทำไง แตะที่พื้นดำๆทีหนึ่งคลิปมันจะหยุดนะครับ แตะ play แตะอีกทีหยุด นะฮะแตะ play แตะทีหยุดนะฮะ ไอ้ชวนชมอันที่สองเนี่ยเราไม่ต้องการแล้วอันนี้ไม่ต้องการแล้วทำไงครับ แตะหนึ่งครั้งที่ กรอบตัวหนังสือหรือข้อความที่เราไม่ต้องการแล้วดูนี่นะครับ ถังขยะรอเราอยู่ แตะที่ถังขยะหนึ่งครั้งปั๊บ ข้อความที่เราไม่ต้องการก็หายไปแล้ว เห็นไหมครับ แทนที่จะเป็นข้อความเรียงกันไปเรียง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 กันไปเราได้ข้อความที่มันซ้อนกันอย่างนี้ ปั๊บเห็นไหมครับ จะกี่ชั้นก็ได้ครับกี่ชั้นก็ได้นะครับ กี่ชั้นก็ได้ อ้าว ทีนี้อันนี้ในกรณีเราทำ2ชั้นนะครับ2ชั้นถ้าจะเติมอีกชั้นเป็นชั้นที่3ก็ได้สมมติว่าเราเติมอีกชั้นหนึ่งชั้นที่3เราเติมคำว่าอะไรดี ดอกไม้สวยงามชวนชม สมมติเราจะเติมข้อความว่าชอบมากๆเลยอย่างเงี้ยฮะเราก็ติ๊กไปที่ตัวทีอีกครั้งหนึ่งนี่ แตะป้าบเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าชอบมากๆนะครับ เนี่ยชอบมากๆใส่เข้าไปนะครับเสร็จเรียบร้อยแตะเครื่องหมายถูกอยู่กลางจอด้านขวานะครับแตะป้าบเข้าไป มาแล้วนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือ3ข้อความซ้อนกันอยู่แต่คำว่าชอบมากๆเนี่ยมันไปแทรกอยู่เห็นไหมครับมันไปแทรกอยู่ตรงกลางเนี่ยอย่างนี้ไม่เข้าท่าแล้วไม่สวยแล้วครับ เราก็ทำการเอานิ้วจิ้มเข้าไปตรงกรอบชอบมากๆแล้วก็ย้าย ย้าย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 ตรงไหนไปตรงไหนก็ได้ครับย้าย แล้วก็แตะที่วงกลมที่มีลูกศรเฉียงนะครับ แล้วก็หมุนย่อขยายหมุนจะเอายังไงก็ได้นะฮะย่อขยายหมุน นะถ้าเราจะให้เล็กๆหน่อย เล็กๆหน่อยแล้วก็หมุนถ้าเราจะให้มันเอียงให้ข้อความมันเอียงขนานกันเราก็ดันเอาใช้นิ้วดันเอานะครับ เอาเรามาตรงนี้ สมมติว่าเราเอาไว้ตรงนี้แล้วกันตรงขอบนี้ ขอบจอด้านขวาล่างนะครับโอเคแตะที่สีดำๆว่างๆหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยบริเวณนี้ก็ได้บริเวณนี้ก็ได้ แตะหนึ่งครั้งปั๊บเห็นไหมครับกรอบสีขาวที่ขอบข้อความก็หายไป เราลองเพลย์ดูเอาเลื่อน นิ้วไปทางขวาเพื่อมาเริ่มต้นที่ต้นคลิปนะครับแล้วเพลย์ มาแล้วครับตัวหนังสือ3ข้อความซ้อนกัน ซ้อนกันเห็นไหมครับว่าท้ายข้อความมันยาวไม่เท่ากัน คำว่าชวนชมเนี่ยมันสั้นเข้าไป นะฮะ เนี่ยตรงท้ายข้อความสามัญเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งได้ เอาดอกไม้สีสวยงามถือว่าให้ดอกไม้สีสวยงามนี่ไปก่อนจบไปก่อนเราก็แตะให้เป็นกรอบขาว เสร็จแล้วเราก็แตะ ลูกศรหลังนะครับลูกศรหลังนะครับแล้วก็ดันเข้าไป ครับให้ข้อความคำว่าดอกไม้สวยเนี่ยมันสั้นนะให้มันเรียงเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ให้มันเรียงเรียงเรียงอย่างนี้นะครับนะฮะอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้ว ส่วนด้านหน้าก็จะเรียงเรียงโดยที่ดอกไม้สวยเนี่ยมาก่อนแล้วตามมาด้วยชวนชมตามมาด้วยชอบมากๆแต่เวลาจะจบมันก็จะจบโดยที่ ดอกไม้สวยงามจบก่อนนะครับดอกไม้สวยงามนี่จบก่อนนี่นะครับจบก่อนแล้วก็ชวนชมก็จะหายไปเป็นอันดับ2ชอบมากๆก็จะหายไปเป็นอันดับ3ลองดูนะครับว่าแล้วเทสเลยปาบ นี่ครับมันจะหายแวบแวบแวบไปนะครับ ทีนี้ เมื่อใส่ตัวอักษรเป็นแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับแต่งตัวอักษรเป็นแล้วนะครับยืดย่อขยายได้หมดนะครับ แล้วก็ปรับแถบข้อความให้สั้นยาวอันไหนขึ้นมาก่อนมาหลังได้หมดแล้วครับตอนนี้อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ เปลี่ยนสีตัวอักษรข้อความ สมมติว่าเราแตะที่ชวนชมทุกครั้งที่จะทำการเปลี่ยนแปลงอย่าลืมแตะตัวอักษรข้อความนั้นให้มีแถบให้มีขอบสีขาวก่อนนะครับ สมมติคำว่าดอกไม้สวยงามเนี่ยเราสีม่วงเนี่ยไอ้ชมพูม่วงเนี่ย ไม่เอาแล้วว่าเราเปลี่ยนดีกว่า ให้แตะที่รูปแก้ไขดินสอนี่นะครับดินสอแก้ไขนะครับ นี่นะครับดินสอแก้ไขแตะปั๊บที่ดินสอเห็นไหมครับอย่าลืมว่า ข้อความจะต้องมีขอบก่อนนะครับมีขอบเห็นไหมครับต้องมีขอบอย่างนี้อยู่นะครับ มีขอบแล้วก็มีคำว่าแก้ไขนะครับ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเจอ เอาแตะไม่ได้เลยเนาะ นะเจอเห็นไหมครับที่เส้นกลางนะฮะเส้นกลางมันก็จะมีรูปแป้นพิมพ์รูปสีเราแตะอันที่สองนะครับอึ๊บหายเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้นี่ไม่ได้ช่วยไม่ได้แล้วนะครับใช้ลูกศรช่วยไม่ได้แล้วก็ดูนะครับแถบกลางนะฮะซ้ายสุดเป็นกากบาท ถัดมาทางขวามือเป็นรูปแป้นพิมพ์ถัดมาอันนึงเป็นวงกลมที่มีสีต่างๆนะครับแตะที่รูปสีนะครับปั๊บ เห็นไหมครับก็จะเจอแถบสีมากมายเลยที่แถบสีนะฮะเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนได้เลยจะเอาสีอะไรเลื่อนได้หมดนะครับ แล้วแต่อย่าลืมว่าต้องแตะก่อนตรงนี้ก่อนนะครับ จะเปลี่ยนสีข้อความเปลี่ยนสีขอบเปลี่ยนสีเงาได้หมดนะครับได้หมดเลย สำหรับคลิปนี้ ขอแนะนำแค่เปลี่ยนสีข้อความตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวจะยาวมาก สมมติว่าดอกไม้สวยงามเราจะเปลี่ยนเป็น สีชมพูแดงแตะปั๊บ นี่เอาอะไรสีนี้แล้วกันนะแตะสีชมพูแดงนะครับ แตะสีชมพูแดง ได้ไหมเนี่ยได้นะครับเราเนี่ยเลือกสีชมพูแดงเนี่ยก็แตะตรงนี้นะครับแตะเสร็จปั๊บเราก็แตะที่ เครื่องหมายถูกปั๊บเรียบร้อยนะฮะเอา test เห็นไหมดอกไม้สวยงามเป็นสีแดงชวนชมเป็นสีชมพูม่วงชอบมากๆก็เป็นชมพูม่วงทีนี้ ถ้าชวนชมนะเอาชมพูม่วงดีแล้วแต่เราอยากจะเปลี่ยนชอบมากๆนะให้เป็นสีอื่น ก็แตะที่ ดินสออีกแหละครับดินสอแก้ไขแตะปั๊บ แตะที่วงกลมสี ไปเลยครับเลื่อนไปเลยจะเอาสีอะไรดี เอาสีอะไรดีเอ่ย สีเหลืองดีไหมอ่ะเด่นดี หรือจะเอาสีตระกูลสีฟ้าสีน้ำเงินแตะดูก่อนได้นะครับตัวอย่างนะฮะเห็นไหมครับแตะปั๊บสีตัวชอบมากๆจะเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อย สีอะไรก็ได้นะครับสีอะไรก็ได้นี่นะฮะ ไม่เด่นเลยอันนี้ เอาสีอะไรดีเอาสีแดงเข้มเลยแล้วกันเอางี้เลย โอเคถ้าตกใจตกลงใจว่าจะเอาอย่างนี้นะครับแตะเครื่องหมายถูกปั๊บเข้าไป เห็นไหมครับตัวอักษร3ข้อความแต่ละข้อความก็แยกกันคนละสีอ่ะเทสอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับเรียบร้อยเห็นไหมครับเราก็จะได้ข้อความหัวคลิปตามนี้ หัวคลิปหรือกลางคลิปได้หมดนะครับ เนี่ยนะครับขอไปกลางคลิปนะครับสมมติว่าเราไปกลางคลิป เราไปชวนชมอันนี้ เฮ้ยอันนี้มันชวนชมพันธุ์อะไรเนี่ยอันนี้พันธุ์เอกมงคลเราอยากจะบอกชื่อพันธุ์สักหน่อยเราก็แตะที่ตัวทีนะครับ แตะที่ตัวทีเหมือนเดิม แตะปั๊บพิมพ์เลย เอกมงคลชื่อสายพันธุ์ของเขานะครับ ตัวสีครั้งสุดท้ายที่เราเลือกนี่อย่าลืมแตะเครื่องหมายถูกนะครับแตะเครื่องหมายถูกปั๊บมาแล้วยังมีกรอบขาวอยู่สามารถที่จะแก้ไขได้ตลอดสีครั้งสุดท้ายที่เราเลือกเป็นสีแดงซึ่งมันกลมกลืนเลยเนี่ย เอาสีอื่นดีกว่าแล้วติ๊กที่ดินสอแก้ไข ติ๊กที่สี อันนี้เราเอาสีอะไรดีอ่ะเอาสีอะไรดีสีอะไรดี เอาสีน้ำเงินดีไหมมันจะได้ตัดกันกับพื้นสีแดงโอเคสีน้ำเงินแล้วกัน พอเราเลือกสีน้ำเงินเสร็จปั๊บก่อนที่จะกดเครื่องหมายถูกนะครับเราสามารถที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้จะจับหมุนบิดเอียงได้หมดนะครับนี่ เราหรือจะเอาตรงอย่างนี้ก็ได้แล้วเลือกมาข้างล่างก็ได้ปั๊บเอกมงคลอย่างนี้ก็ได้ นะฮะอ่ะสมมติเราชอบแบบนี้แตะเครื่องหมายถูกเลยป๊าบเข้าไป อ้าว เลื่อนไปทางขวานิดหน่อยแล้วก็กด play ลองดูข้อความนี้เป็นยังไง มาแล้วนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับถ้าจะเอาข้อความให้ยาวแตะให้หยุดก่อนนะครับแตะให้หยุดแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับเรานิ้วลากซ้ายลากขวาได้แล้วเราก็แตะที่เอกมงคลข้อความเอกมงคลถ้าเราจะให้มันอยู่นานกว่านี้หน่อยแล้วก็แตะที่ ลูกศรไปทางขวาลากไป เอายาวแค่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็แตะสีดำทีนึงเอามาเทส เลื่อนไป ทางขวาแล้วก็เทส เห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะอยู่นานหน่อยปั๊บหมดแล้ว โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แตะถูก เสร็จแล้วเราก็ไปแตะบันทึกนะฮะแล้วบันทึกซ้ำอีกทีหนึ่งทีนี้เราก็เลือกแตะที่วงกลม ที่ 1080p นะครับ คลิปเราก็จะบันทึก เรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะแนะนำ inshot ในเรื่องของการใส่ตัวอักษรการปรับเปลี่ยนสีตัวอักษรนะแล้วก็การย่อขยายบิดหมุนตัวอักษรนะครับ การทำตัวอักษรซ้อนนะจะเรียงกันไปด้านข้างทางด้านขวาหรือจะซ้อนขึ้นข้างบนได้หมดนะครับ นะก็หวังว่า ท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆที่สนใจจะทำคลิป ของตัวเองเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกเพื่อเป็นอะไรครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรือจะส่งให้คุณแฟนดูนะหรือจะลงโซเชียลน่าจะได้ประโยชน์จาก InShot นะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวนะครับ ไว้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามครับ สวัสดีครับ